กระบะสุดแกร่งแข่งชนะทุกสนามต้องนี่เลยค่ะ Ford Ranger นั่นเองค่ะ พิสูจน์แล้วแกร่งตัวจริงพร้อมลุยทุกความท้าทายกับ Ford Ranger ด้านนี้ค่ะ คันนี้ค่ะคว้าชัยอันดับหนึ่งค่ะ ในงานนี้เลยค่ะ Asia Cross Country Rally ค่ะ 2025 นั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะ มารับชมค่ะว่ารถคันนี้ค่ะแกร่งจริงค่ะ และที่สำคัญเลยเป็นรถกระบะด้วยกับตัว Ford Ranger Raptor นั่นเองค่ะ คันนี้ได้ทำการติดตั้งอะไรไปบ้างในการแข่งขันแรลลี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรับชมกันค่ะ คันนี้ค่ะ จอดโชว์ในงาน Motor Expo 2025 ค่ะ ใครอยากจะเข้ามาดูค่ะ หรือว่าอยากจะมาถ่ายรูปภาพบรรยากาศภายในงาน ก็สามารถมาได้ที่บูธฟอร์ดกันได้เลยค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูตั้งแต่บริเวณด้านหน้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดยึดค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ บนฝากระโปรงนะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ต่างๆด้วยค่ะ แล้วตรงนี้ยังมีฝั่งของผู้สนับสนุนด้วยไม่ว่าจะเป็น RMA ค่ะ SV ด้วยนะ แล้วก็จะมีทางฝั่งของตัว Ford เอง BF Goodrich เองค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของนี่เลยชื่องานค่ะ นี่ค่ะ กับตัว Asia Cross Country Rally นั่นเองค่ะ แล้วฝั่งของทางด้านหน้าค่ะ มีอะไรบ้างนี่สัญลักษณ์ของ Raptor นะ จะเป็นตัวฟอนต์ค่ะ FORD บริเวณกระจังด้านหน้าค่ะ ตัวกล้อง 360 องศาเนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็ฝั่งของตัวสติกเกอร์ค่ะ ด้วยความคันนี้ค่ะ ที่เป็นลักษณะสีนี่สีที่เป็นสีแดงออกมานะ แล้วก็จะมีทางฝั่งของสติกเกอร์บริเวณด้านล่างด้วย ตัวนี้มีอะไรทางฝั่งด้านล่างบ้าง ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวหูเกี่ยวลากจูงค่ะ แล้วก็มีทางฝั่งของตัวหูเกี่ยวลากจูงที่เป็นสีส้มด้วยในกรณีที่ฉุกเฉินต่างๆ อาจจะติดลมหรืออาจจะ เกิดติดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีทางฝั่งของการใช้งานตัวจับบริเวณด้านหน้าค่ะ หรือว่า เขาเรียกว่า winch ก็จะมีให้ด้วยสำหรับรถคันนี้ค่ะนี่ก็จะมีหูเกี่ยวลากจูงบริเวณด้านหน้าให้ แล้วมาฝั่งของทางด้านนี้กันดีกว่าค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูค่ะว่าด้านข้างเขาได้ใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างไหมสำหรับด้านนี้ที่เราจะเห็นค่ะ ตัวนี้จะเป็น snorkel ค่ะของทางซาฟารีด้วยตัวนี้ก็จะให้สติกทางฝั่งของตัว snorkel มาขนาดใหญ่ค่ะเผื่อเราที่จะต้องลุยน้ำ ในกรณีที่ลุยน้ำลุยแอ่งนั่นเอง ก็จะใส่ตัวนี้ขึ้นมาด้วย แล้วก็ฝั่งของทางด้านหน้าตัวฝากระโปรงค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะมีตัวไฟสปอตไลท์ที่เป็นแบบรูปแบบ LED ตัวไฟเนี่ย ในกรณีที่เราแข่งแรลลี่ในตอนกลางคืน มันก็จะใช้ช่วยส่องสว่างในตอนกลางคืนด้วย ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยสำหรับฝั่งของตัว Ford Ranger Raptor คันนี้ค่ะ มากันต่อค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ ฝั่งด้านนี้เลยกับตัว คิ้วล้อค่ะ ตัวคิ้วล้อเนี่ยก็จะเป็นคิ้วล้อเดิมๆอยู่แล้วนะของทาง Raptor แต่เราใส่ค่ะ ตัวพลาสติกเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ตัวเนี้ยทำไมถึงต้องใส่เพิ่มขึ้นมา เพราะป้องกันการดีดค่ะ ทุกคนจะเห็นว่า ตัวกันโคลนหรือว่าบังโคลนเนี่ยมันจะมี ไซส์ที่เป็นมาตรฐานของตัวรถที่ติดมาอยู่แล้ว แต่เนี่ยไซส์ที่เขาทำมาเนี่ยเป็นไซส์พิเศษ เพิ่มความยาวขึ้นมาค่ะ และ เจาะยึดติดกับตัวซุ้มล้อคิ้วล้อตรงนี้มา แล้วก็จะมีตัวสายบริเวณด้านหลังมาด้วย ตรงนี้ค่ะ เพื่อป้องกันการดีดนั่นเอง แล้วฝั่งด้านนี้นี่ตัวยางค่ะ BF Goodrich ค่ะ ที่ถูกใส่ในตัว Ford Ranger Raptor ค่ะ ตัวสเปคยางจะเป็น 285/75 R17 ค่ะ เวลาเขาไปผ่านศึกต่างๆมาเนี่ยจะไม่ค่อยมีรอยเลย นอกจากแค่ สกปรกแค่นั้นเองนี่หรือจะมีคราบ ประมาณนี้ในการลุยค่ะ มากันต่อค่ะ แล้วก็จะเห็นตัวสติกเกอร์ ฝั่งของผู้สนับสนุนแล้วก็เบอร์ที่ติดอยู่ด้านข้างค่ะ เบอร์ 142 ค่ะ Asia Cross Country Rally นั่นเอง แล้วก็กระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะมีการติดสติกเกอร์ นี่เห็นไหม RMA SV ค่ะหนึ่งในเครือของ RMA นั่นเอง นี่ตรงด้านนี้แล้วก็จะมีไฟตัวกล้อง 360 องศาตรงนี้ตัวบอดี้รถเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ มาที่ฝั่งของด้านข้างกันบ้างค่ะโอ้ยติดสติกเกอร์เต็มไปหมดเลยทุกคน และทุกคนจะเห็นว่าในกระจกด้านในเห็นไหมมันจะมีอุปกรณ์ติดตั้งในการแข่งแรลลี่หรือว่าการแข่งทุกครั้งเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยเพื่อกันโคลงยุบหลังคายุบลงมานั่นเองก็จะมีใส่บริเวณด้านในให้ด้วย ด้านบนตัวจุดยึดของตัว snorkel ด้านบนค่ะนี่ตรงด้านนี้ก็จะมีจุดยึดเพื่อความแข็งแรงด้วยนี่เลย แล้วก็มาที่ฝั่งด้านข้างกันบ้างดีกว่า นี่ค่ะ นี่ ทุกคนจะเห็นว่าตัวบริเวณช่วงล่างข้างล่างเนี่ยเห็นไหม มองเห็นได้อย่างชัดเลย แล้วเราก็จะเห็นตัวฝั่งของเฟรมหรือว่าตัวแชสซีบริเวณด้านล่างค่ะ ตรงเนี้ย นี่คือเขาพร้อมลุยจริง ๆ นะ นี่เห็นไหม พร้อมลุย พร้อมแข่งไปทุกที่อ้าวไปกันต่อ เดี๋ยวมาที่ฝั่งด้านหลังกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นจุดยึดของตัวยางอะไหล่ค่ะ นี่ตัวจุดยึดของยางอะไหล่ด้านหลังนะตรงนี้ก็จะมีตัวสติกเกอร์ด้านหลัง นอกจากตัวกันดีดหรือว่ากันโคลนบริเวณด้านหน้าแล้ว ด้านหลังก็มีให้ด้วยค่ะ นี่ทางฝั่งของด้านหลังก็มีให้ด้วยตรงด้านนี้ นี่เลย ยาวๆแบบนี้ค่ะ เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วเป็นสีแดงด้วย ตัวยางก็ยาง BF Goodrich ค่ะ นี่ขนาด 17 นิ้ว 285/75 R17 ค่ะ ไปกันต่อ มาที่ฝั่งด้านหลังกันมากค่ะ ฝั่งด้านหลังตรงนี้ คือไฟท้ายเนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ไฟท้ายจะเป็นรูปแบบ LED Full LED อยู่แล้ว แล้วก็จะมีหูเกี่ยวลากจูง มีสติกเกอร์ด้านหลัง แต่จุดหนึ่งที่เขาต้องทำให้ มีความแข็งแรงก็คือใส่จุดอุปกรณ์ยึดเข้าไปค่ะ ก็คือด้านนี้ นี่ตัวนี้เห็นไหม ปกติแล้วเราจะเห็นในเฉพาะรถที่ใช้ในการแข่งขันนะ หรือว่ารถที่เขาจะต้องการใช้งานออฟโรด ตรงด้านนี้เขาก็จะมีจุดอุปกรณ์ตรงนี้เพิ่มเติมให้ มีสติกเกอร์ มีด้านหลังให้เรียบร้อย แล้วก็มีตัว ฝั่งของตัวลากบริเวณด้านนี้ค่ะ ตรงด้านนี้ก็จะมีตัวลากมาด้วยนะแล้วก็ใส่ตรงนี้กันเพิ่มมาให้ นี่ค่ะ นี่ก็คือตัวรถในรูปแบบที่เขาได้ทำการอ๋อจะขึ้นใช่ไหมได้ได้ได้ขึ้นได้ไหมอึ๊บโอ้ อยากจะปีนแต่ปีนไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าอะไรในเนี้ยเขามียางอะไหล่2เส้นที่เป็น BF Goodrich แล้วก็ทางฝั่งของด้านในเนี่ยจะมีอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ในการใช้กรณีฉุกเฉินด้วย นี่แล้วก็ฝั่งด้านนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนถาดค่ะ ถาดในที่นี้ไว้ทำอะไร ไว้รองในกรณีที่เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะทำเกี่ยวกับบริเวณด้านล่างหรือช่วงล่างที่เราต้องใช้งานนั่นเอง ก็รถคันนี้ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ เปิดได้ไหมอะ เปิดไม่ได้ หรือเปิดได้วิเปิดได้ เปิดได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ นี่จะบอกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างค่ะ ที่ต้องใช้มอนิเตอร์ หรือว่าต้องใช้เหมือนกับ วิทยุหรือการใช้งานสื่อสารต่างๆ กับทีมในการแข่งขันค่ะ ทุกอย่างจะถูกติดตั้งไว้บริเวณด้านในหมดเลย แล้วก็โครงเหล็กตรงด้านนี้ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะเนาะว่ารถแข่งที่อยู่ในสนามซะส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นโครงพวกนี้นี่ค่ะ นี่ก็คือได้อันดับหนึ่งนะในตัวงานเอเชีย Cross Country Rally ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ก็ไม่พูดก็ไม่ได้ด้วยนะ แป๊บนึงนะทุกคนอึ๊บ ฝั่งด้านนี้อึ๊บนี่ ฝั่งด้านนี้คือรุ่นไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จับอุปกรณ์แป๊บนึงโอเค เรียบร้อย คันนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว Ford Ranger เช่นเดียวกันค่ะ แต่จะเป็นแบบพิเศษแบบพิเศษในที่นี้ก็คือเขาจะเป็นแบบหัวเดี่ยวนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านท้ายกันด้วย ตัวนี้โห จะบอกว่า ก็คว้าชัยอันดับหนึ่งมาเหมือนกันสำหรับตัว Ford Ranger คันนี้ค่ะ ตัวนี้คือแต่งแบบจัดเต็มมากเลยด้วยความที่ตัวรถของเขามี body ที่กว้างอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งแต่งเข้าไปอีกยิ่งกว้างเข้าไปมากกว่าเดิมอีกทุกคน โดยเฉพาะบริเวณด้านบนตรงด้านนี้ค่ะ นี่ก็จะมีตัวจุดยึดบริเวณฝากระโปรงด้านบนและที่สำคัญเวลาจะแข่งทุกคน เพื่อระบายความร้อนได้เร็วค่ะ ด้านหน้าบริเวณของเครื่องยนต์เนี่ยทุกคนจะเห็นหมดเลย เขาจะเป็นแบบเหมือนหลุมลงไปด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะมีช่องโปร่งบริเวณด้านหน้าของตัวฝากระโปรงด้วย แล้วก็ฝั่งของตัวเอกลักษณ์ค่ะ ที่เป็นตัวฟอนต์ FORD ตัวนี้จะเป็นสีดำพื้นด้านหลังสีดำใช่ไหมแล้วก็กระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar เป็น Kevlar ด้วยนะนี่ตรงนี้ นี่เป็นลายแบบนี้แล้วก็ ด้านหน้าฝั่งด้านหน้าเขาจะไม่ได้เอาตะแกรงปิดหมดเลยนะทุกคนเขาจะใช้แบบมีช่องระบายอากาศให้มัน flow ที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดเครื่องร้อนหรือเครื่อง heat นั่นเอง เวลาการขับขี่ แต่ฝั่งด้านล่างค่ะ ตรงด้านนี้จะมีการป้องกันระดับหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะขับไปเพื่ออาจจะเจอหินเจอทรายต่างๆนี่ก็จะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าตรงด้านนี้ มาที่ฝั่งด้านนี้ค่ะ ตรงด้านนี้เขาบอกว่าตรงนี้เขาจะแข่งในตัวรุ่นที่เป็นเลน8ใช่ไหมนี่ตัวนี้ในงานในชื่องานนะ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ให้ดูชิ้นนี้กันก่อนเลยค่ะ ตัวล้อยางที่เขาไปทำการแข่งแล้วใส่มา นี่เรายังเห็นเลยนะว่ามันมีรอยความรอยถลอกและการใช้งาน ตัวนี้จะเป็นสเปค 275/40 ZR 18 ค่ะ ล้อ 18 แล้วก็ตัว คาลิปเปอร์เบรกทุกคนตรงด้านนี้นี่ค่ะ AP นี่ตรงนี้ตรงด้านนี้ด้วย แล้วก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กค่ะ เขาเขียนว่า Japan Made ด้วยนี่มากันต่อมาที่ฝั่งของ body ด้านข้างค่ะ ตรงด้านนี้ทุกอย่างมันเป็นความ flow ของอากาศหมดเลยเนาะเพื่อต้องการใช้งานของการรีดอากาศด้วยกับบริเวณด้านข้างค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องลมตัดผ่านเหมือนกัน เพื่อไม่ให้ยางมันร้อนนั่นเอง ก็จะมีหลักการใช้งานการแข่งขันสอดมือเข้าไปยังได้เลยทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> เห็นไหมแล้วฝั่งด้านล่างค่ะ ตรงด้านนี้ค่ะ ได้ทำการตกแต่งบริเวณด้านข้างด้วย กับตัวสเกิร์ตด้านข้างตรงด้านนี้ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ สเกิร์ตหน้าก็ชิ้นใหญ่ สเกิร์ตข้างก็ชิ้นใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีทางฝั่งของตัวด้ามจับ ตรงด้านนี้ที่ไม่ได้ติดสติกเกอร์ เหมือนคนอื่นนะ แต่มันจะเป็นสีดำนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็เปิดได้ไหม เปิดได้ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าข้างในอ่ะ ตกแต่งเพื่อแข่งทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหม มีเสา มีตัวเบาะ แล้วเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วนั่งไปคนเดียวด้วยนะ นั่งไปคนเดียวค่ะ นี่นั่งไปคนเดียวนะ เพราะว่าไม่มีเบาะทางฝั่งด้านนู้นนะคะ นี่ก็จะมีฝั่งด้านนี้ ปิดปุ๊บวิแต่พอมันเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเปิดห้องสัมภาระห้องผู้โดยสารด้านในเนี่ย มันดูเบาไปเลยมันดูเบาไปเลย มากันต่อ มาชิ้นนี้ค่ะ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็น roll bar ก็ได้เนาะ เพราะว่าตัวช่วงตัวกระบะเนี่ยเขาแต่งออกมาใส่ออกมายาวมาก ทุกคนดูมืออาจิดิ แล้วดูขอบเส้นตัด ถือว่ายาวมาก ยาวมาก ยาวมาก ทุกคนนี่ นี่เลย แล้วก็มีความโป่งของ body ค่ะ เห็นไหมเขาเจาะตัวรถออกมาเพื่อตีโป่งบริเวณด้านท้ายค่ะ ตรงด้านนี้ด้วย ถือว่าสวยเลย ตัวด้านหลังกระบะ ตรงนี้ไม่ได้เน้นบรรทุกอยู่แล้ว เขาก็เลยปิดหมดเลย ปิดของตัวกระบะด้านท้ายหมดเลย แล้วใส่ค้ำตัวเหล็กด้านในเข้าไปแล้วก็ปิด แล้วก็จะมีทางฝั่งของด้านหลังค่ะ กับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังขนาดใหญ่ ที่อยู่ด้านท้ายกระบะตรงด้านนี้ด้วย ก็เหมือนกับอากาศเนี่ยจะตัดผ่านจากบริเวณ roll bar ด้านหลังมา แล้วไม่ต้องลงกระบะ แล้วผ่านมาทางฝั่งด้านนี้เลย นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ แล้วก็นี่ตัวจับเปิดด้านหลัง แล้วก็ตัวฝั่งของตัวกันชนท้ายหรือว่าจะบอกว่าเรียกว่า diffuser ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแฉกๆเป็นเส้นๆลงมาเหมือนกันนั่นเองนี่ตรงด้านนี้ท่อ ปกติเราจะเห็นว่าท่อมันจะอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ซ้ายก็ขวาใช่ไหมแต่เนี้ยท่ออยู่ตรงกลางเลยค่ะ ใส่ท่อมาตรงกลางเลย สวยนะสำหรับรถที่เขาไปในแข่งในสนามแต่ละสนามแบบนี้ก็ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะนี่เผื่อใครที่อยากจะเข้ามารับชมรถที่แปลกตารถที่ได้อันดับหนึ่งหรือว่าปลุกความแกร่งให้กับตัวรถของเราปลุกความแกร่งให้กับเราที่กำลังมองหารถใช้งานอาจิคิดว่าก็สามารถมาดูได้กันที่บูธของ Ford ค่ะ ในงาน Motor Expo ค่ะ 2025 ค่ะ มาได้แล้วนะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกับทางบูธฟอร์ดด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจีได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับรถแข่งทั้งสองคันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Ford Ranger Raptor และทางฝั่งของหน้านี้ค่ะ Ford Ranger นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI NEW CAR Family กันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ รบกวนนะคะ ไปกด Subscribe ค่ะ ให้กับช่อง AJI NEW CAR Family 2 ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปไม่จะได้ไม่สะดุดต่อไปนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศหรือว่าบูธไหนแบรนด์ไหนภายใน Motor Expo ครั้งนี้ก็ติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ สนุกมาก แป๊บหนึ่งไม่ไหวแล้วตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง8โมง33ทุกคนไม่ไหวแล้ว ขอถอดรองเท้าก่อน ถึงรถแล้วถึงรถแล้วรถนี่รถนี่ เก็บก่อน ไม่ไหวจริงๆเป็นอย่างนี้ทุกปีไปแล้วแล้วกลับบ้านกลับบ้านไม่ให้ดูได้ไหม ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวที่มันจะได้ไม่ทับกัน โอเค ไปดีกว่า ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยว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 มิวรองเท้าอยู่นู่นรองเท้าอยู่ที่รถ ไปแล้วค่ะกลับ